ลีโอ ลีโอเอ้ยเจ้าลีโอ น้องหมาปะอ่อน สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่บ้านลุงเพชรนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับเช้านี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ครับมาดูสวนแตง ของแม่ลุงเพชร อาโซดานะครับโซดาให้ลูกพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วโซดา พอลูกพอพอพอ จะเล่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะพอแล้วลูกพอแล้วสวนแตงแม่ลุงเพชรนะ อืมมาดูสวนแตงนะครับโอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย นะครับ แตงนะแม่ปลูกนะแม่ลุงเพชรปลูกไว้กินเนาะ นี่ก็ไว้ทำพันธุ์นะครับลูกทำพันธุ์ นี่ไว้ทำพันธุ์นะครับเนี่ย ก็เอาไว้กินนะครับไม่ได้ขายนะครับเพื่อนๆ ปลูกไว้กินนะสวนแตง ข้างบ้านเนาะข้างบ้านแม่ลุงเพชรนะ นี่ครับไว้ทำพันธุ์นะ <coughs> ก็ออกลูกนะสวนแตง อ๋อนี่ดกครับนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับกำลังออกนะนี่ พอได้กินครับพอได้กิน ไม่ต้องซื้อเขานะครับ โน่นครับโน่นโน่นโน่น แตงนะครับแตง โน่นครับ นอนอยู่โน่นน่ะนั่นลูกใหญ่ๆนะครับไว้ทำพันธุ์นะครับไว้ทำพันธุ์ <coughs> นี่ไว้ทำพันธุ์ ก็กำลังออกนะ ก็มีแต่ลูกนะครับมีลูกลูกดกเหมือนกันนะครับแตงออกลูกนะ ต้นอะไรเนาะ ต้นหวายหรือเปล่าหวายเนาะใช่ป่ะ นี่นะครับ แม่ลุงเพชรก็ปลูกไว้นะครับ มีกระพริกนะครับปลูกนะครับ <coughs> ก็กำลังออกลูกออกดอกเนาะ นี่ก็กำลังจะไว้ปลูกพริกนะครับขุดไปปลูกพริกนะครับปลูกผักนะ นี่ก็ใบกะเพรานะครับใบกะเพรา มีผักอีตู่ผักอีตู่ ใบแมงลักนะครับก็กำลังออกนะครับออก นี่เป็นเบี้ยเล็กๆนะครับ ก็ปลูกไว้กินนะครับปลูกไว้กิน นี่ก็ใบเตยนะ ใบเตยแม่ลุงเพชรปลูกไว้ นี่ต้นผักหวานนะครับต้นผักหวาน แม่ลุงเพชรปลูกไว้นะครับต้นผักหวานนะครับ ไม่รู้กี่ปีนะครับนี่ปลูกไว้ แต่โตขนาดนี้นะครับ ก็มาดูบริเวณหน้าบ้านเนาะตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ อากาศตอนเช้าๆนะครับเย็นสบายนะครับ นี่ป้าออนก็ปลูกไว้นะครับต้นมะม่วงเนาะสองต้นนะครับ แล้วนนอีกต้นนึงนะครับมามาดูครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ป้าออนเขาปลูกไว้นะครับหน้าบ้านเนาะ นี่ก็ต้นพุทธนะครับต้นพุทธดอกพุทธ สามล้อป้าออน ซาเล้ง สามล้อปูพองนะครับ ไม่ป้าออนใช้นะครับ ขายกระติบข้าวนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับต้นอะไรน้อนี่ต้นอะไร เพื่อนๆต้นอะไรครับเนี่ย ป้าออดปลูกไว้หลายปีนะครับมันไม่มีคนดูแลเนาะ ดูต้นมะนาวป้าออนปลูกไว้ไม่รู้กี่ปีแล้วนะ มันไม่มีคนดูแลก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเนาะ ก็ไม่ออกลูกออกอะไรนะครับดู ต้นมะนาวป้าออน เพราะไม่มีใครดูแลนะครับเพื่อนๆ ทุ่งนานะครับทุ่งนา โน่นก็เป็นวัดนะครับวัด อีกวัดแห่งหนึ่งนะครับเป็นวัดแห่งที่สามนะครับ หมู่บ้านของลุงเพชรนะครับนี่ก็เป็นที่นาของลุงเพชรนะครับป้าออนนะครับตัวนี้ ซึ่งอาเขาแบ่งให้นะครับอาน้องน้องชายพ่อลุงเพชรนะครับเขาแบ่งให้ลุงเพชรนะครับแบ่งให้หลาน เนี่ยตรงนี้ ก็ประมาณสี่ไร่นะครับ อาก็แบ่งให้นะครับ ก็นี่ก็เป็นบ้านหลานนะ เป็นลูกลูกอานะครับลูกอาอยู่นี่ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนาะเป็นญาติกันนะครับก็มาอยู่ทุ่งนาหมดแล้วครับทุกวันนี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะ เย็นสบายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาให้กำลังใจลุงเพชรนะครับ ขอบคุณนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ